สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูผ้าไหมมัดหมี่ลายใหม่ที่เพิ่งคลอดมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นลายพระราชทานเนาะเรียกกันว่าลายสิริวชิราภรณ์นะคะ ตัวลายเนี่ยจะเป็นลักษณะการมัดลายเหมือนลายหมี่ลาย คุณย่าคุณยายเอ๋บอกเอ๋ว่าจะมัดได้ทีละหนึ่งผืนหนึ่งผืนเท่านั้นเนาะวันนี้เอ๋มี3ผืนนะคะ อันนี้เป็นโทนสีคราม ส่วนตรงนี้เป็นสีบานเย็น แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นสีครามเหมือนผืนนี้เลย ถ้าสมมุติว่าให้เอ๋เลือกผ้าตัดเสื้อให้เนี่ยเอ๋ว่างานโทนสีครามหรือสีแบบนี้จะได้กับโทนสีเทา ซึ่งเทาที่เอ๋มีวันนี้เป็นเทาแบบคลาสสิกเลยนะคะ เทาๆฟ้าๆสวยๆแบบนี้นะคะสามผืนนี้เป็นงานทอสามตะกอ แล้วก็ทอสอดเครือหางกระรอกด้วยพี่ๆสังเกตดูนะคะ ยังคงไม่ทิ้งลายขอ มีขอนะคะ มีตัว S แล้วก็ตรงนี้เป็นวอแหวนสวยมากค่ะลายนี้มัดยากนะพี่นะ วันนี้พี่ๆท่านใดสนใจมี3ผืนนี้แหละ ชอบสีสดๆรับบานเย็น ชอบสีคลาสสิกคลาสสิกหน่อยรับงานครามนะคะ ตัวบานเย็นเนี่ยใส่กับเสื้อสีเทาได้ แต่ว่าถ้าอยากหาผ้าเสื้อเป็นโทนสีบานเย็นแจ้งเอได้เลยนะคะสามตะกอ